ตอนยังเด็กก็อยากจะมีพลังวิเศษเหมือนในหนัง ที่เคยนั่งดูตอนนั้น รู้สึกว่ามันโคตรเท่เลย แต่พอโตขึ้นความคิดเหล่านั้นก็กลายเป็นเฉยๆเพราะรู้ว่ามันไม่มีจริง ไม่มีเลยพลังวิเศษในโลกใบนี้ จนได้เจอเธอ ไม่คิดว่าฉันจะได้มาเจอจริงๆ เหมือนฟ้าประทานลงมา พลังสิ่งไหนก็คงไม่มีค่าเท่าพลังวิเศษนี้
โอเค ฮะ โอ้กระเป๋าสั่งคือตาหักแต่ว่า
กูก็คิดว่าเขาคิดนุกร้องเพราะจังเลย
อ่ะ
มันรักแบบ นิ่งมาก กูคิดว่านุกร้องเพราะจังเขาคิดให้กูแน่นอนเลย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเสียแบงค์ ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงขอบคุณมิตรรักแฟนกิ๊ก จากเชียงรายทุกๆท่านนะครับ ที่ร้องผลงานเพลงนี้ช่วยกันครับ เจ้าที่ถอดใจบ่ ขอบคุณครับโอ้ยยางยากจังเนาะ โอ้
โอ้มาไล่จากเจกุหลาบขาวมาอีกแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพลงสาผ่านพ้นไปแล้วครับ
เบาเบาเหนือเบาเหนือ
โอ้
เพลงซาพาดผลไปแล้ว
เพลงช้าผ่านไปแล้วครับผม
อ่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนพี่กุหลาบขาวเหรอ
อ่าใช่
ใครบอกว่าปลาชลักเธอเมื่อกี้ไหนยกมือสิ ผัวที่บ้านให้มีหรือเปล่า ผัวที่บ้านให้รักหรือเปล่า หลายๆคนอาจจะเงียบนะครับเพราะว่าวันนี้หลายๆคนเอาสามีมาด้วย ปกติ สามสี่ ปีเต็มครับ ปกติ สามสี่ ปีเต็มหนีสามีมาสามีไม่ได้ไปด้วย วันนี้มาถิ่นเขาเขาเลยพาสามีมาด้วยไม่กล้าพูดเหมือนเดิมไงว่าฉันรักเธอฉันจะเอาเธอเป็นผัว กลัวสามี ตบ
แล้วคราวนี้สามีก็ยังยืนงงอยู่ตอนนี้
ยืนยืนงงอยู่
อ่า
ยืนงงอยู่ยืนงงอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรครับพี่พี่พี่ผู้ชายทุกคนครับที่เป็นสามีพาแฟนมาวันนี้แฟนพวกคุณไม่ได้เสียเงินสักบาทดู สามสี่ ปีดูนุกไป สามสี่ ปีไม่เคย ไม่ได้เสียเงินเข้างานไม่ได้เสียเงินดู stream ไม่ได้เสียเงินให้ทิปครับ ฟรีทั้งหมดครับแต่ส่วนเงินที่หายไปผมไม่เกี่ยวครับ
เขาเอามาซื้อบัตรนี่แหละ
อ่ะ
เขามาซื้อบัตรนี่แหละ
ครับซื้อบัตรนุกไปมันโอเคยังพอพูดได้นะพาผัวมาดูแต่บางคนรักเอาไปให้
อ่า อ่า
นั่นสิ
ไม่มี มาดูหน้าเวทีมาเสพผลงานหน้าเวทีแล้วเขาก็กลับไม่มีให้ติ๊บไม่มีให้อะไรเลยครับ
ใช่ครับ
ใช่
ที่เห็นที่พี่ๆผู้ชายครับที่เห็นเมื่อกี้เขาเอาติ๊บเอาพวงอะไรอันนี้หน้าม้าผมจ้างมา เมียพวกพี่ทุกคนไม่เคยเสียเงินสักบาทมาดูนุกไปยืนดูแบบสง่าผ่าเผยยืนดูแบบบางคนได้เงินกลับบ้านด้วยนักร้องแจก
โอ้โห อันสุดท้ายแทบจะไม่อยากจะช่วยเลย